ลานกีฬา
เป็นแบบบูชายัญอย่างนี้ครับ
โอ้โห สีน้ำเงิน
ค่ะ
ยังไงดีครับ
น่าจะเป็นสุสานนะคะ
สุสาน
เพราะมันอยู่ใกล้โบสถ์แล้วก็แบ่งเป็นแบบห้องเล็กๆอะค่ะช่องเล็ก
แปลว่าแต่ละช่องก็ใส่
ใส่ศพ น่าอยู่
ไม่ใช่ห้องเช่า
ไม่ใช่ครับ
ไฟมันใกล้แล้วอยากจะย้ายจริง
อ้าวพี่แพรบ้างดีกว่า
ไม่อยากบอกเลยว่าไปแถวนั้นมาแล้ว
ไปมาแล้วด้วย
ใช่
งั้นที่ตอบมากำลังจะตอบนี่คือถูกแน่นอน
โอ้ยจะจำได้เหรอคะ
ๆพี่แพรไปแล้วไม่ได้อ่านป้ายใช่ไหมคะเลยไปถ่ายรูปที่
ตรงนั้นนี่แหละค่ะที่เป็นประเด็นคือหนูว่าไปยืนถ่ายรูปไอ้ตรงที่คำบอกว่า Welcome to มาลากาด้วยนะมันมีตรงนี้อยู่ด้วยเหรอคะ
ไปไม่ถึง
ไปจริง
คือหนูไม่เห็นเลยอะแต่ถ้าให้เดานะคะ
ครับ
เพราะว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโบสถ์ค่ะ
โบสถ์
ถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมีโบสถ์อยู่แล้ว แต่ว่าที่มาลากาเนี่ยค่ะเขามีหลายชนชาติที่เข้ามาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยชาติแรกที่เข้ามาเนี่ยสร้างโบสถ์เสร็จปุ๊บชาติต่อมาเนี่ยเขาอาจจะทำลายโบสถ์นี้เพื่อสร้างโบสถ์เขาเองก็ได้
งั้นมาลองฟังกันดีกว่าครับว่าเหล่าบรรดาดาราคิวของเราทั้ง3
ค่ะ
เขามีตัวเลือกอะไรมาฝากน้องกันบ้างบิ๊กครับ
common sense ง่ายๆเลยที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือโบราณสถานคือกำแพงเก่านั่นเอง
อ้าว คือง่ายๆตรงๆเลยๆคือตรงนี้คือกำแพงเก่า
ตรงๆจะไปคิดยากทำไมไอ้ที่มันเป็นอะไรหายไปฝนก็ต้องตกชะหายไป
ข้อ A ที่บิ๊กอยากจะบอกน้องๆทุกคนคืออย่าไปคิดเยอะมันคือ
กำแพงเมืองเก่า
กำแพงเมืองเก่า
มันง่ายไปหรือเปล่ากำแพงเมืองเก่ามันดูเป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นเรื่องราวช้อยข้อที่2นี่พี่พูดถึงเรื่องของภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อน
โอ้โห เอาสบายๆโอ้โหเกรงซะเส้นเลือดสมองปูดเลย เอาสบายๆพี่ครับ
คืออย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานทั่วไป ก็เป็นแค่ที่พักอาศัยหรือว่าเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยดู normal หรือว่าธรรมดาเกิน แต่สำหรับพี่ที่พูดถึงเรื่องของภูมิปัญญาแหมพี่ต้องขอใส่อารมณ์แบบเดิมได้ไหม
ได้
อันนี้เนี่ยนะคะเป็นท่อลำเลียงน้ำอุ้ยอ้วนเลย มันมีโอกาสจะเป็นไปได้เนี่ยมันใช่เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรื่องราวของภูมิปัญญาคือเขาจะต้องสร้างท่อลำเลียงน้ำเพื่อจะลำเลียงน้ำเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาหลายคนงงบอกขึ้นไปทำไมอะเอาน้ำขึ้นไปบนภูเขาทำไม อย่าลืมบนภูเขามีศาลาว่าการบนภูเขามีโบสถ์เซนต์พอลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมีศาลาว่าการมีโบสถ์แต่ไม่มีน้ำอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นซากนี้ขอยืนยันว่าคือท่อลำเลียงน้ำ
อ้าวละสิ ระบบการขนส่งน้ำนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องฟังเลยทั้งพี่ท็อปทั้งพี่บิ๊กไม่ต้องไปฟังทั้งสองคนเลยฟังไปก็มีแต่เสียนาฬิกา
เสียเวลา
เสียเวลามากครับ ฟังพี่ เยอะไปจะเป็น ฟังพี่ครับเมื่อกี้น้องวิเคราะห์มาโอเคเลยนะเพราะว่าน้องนี่เข้าใจคิดเป็นท่ออะไรลำเลียงน้ำอนาคตเป็นใหญ่เป็นโตได้สองอย่างไม่เบาหวานก็ความดันแน่ๆ
ไม่ได้ดูจากรูปร่างเขาค่ะดูจากสติปัญญาเขาค่ะ
เกือบจะใช่แต่ไม่ใช่แต่มันเกี่ยวกับน้ำเหมือนกัน
คือ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นซากโบราณมันก็คือที่กั้นน้ำ เฮ้ยอะไร
เขาเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเขาเห็นด้วยเห็นด้วย
นึกว่าโหไม่ชอบ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เรานี่ศัตรูรอบทิศเลยเนี่ย
มันเป็นที่กั้นน้ำนะครับ
แหมถ้าเกิดเป็นที่กั้นน้ำทำไมอันเล็กแค่นั้นล่ะเมืองเขาออกจะแผ่กว้างมีเป็นก้อนๆอยู่แค่
ก็น้ำมันไม่มาเยอะไงน้ำมันไม่มาเยอะไงมันมานิดๆมันมากระแทกเซาะเซาะเซาะเข้าไป
อย่าไปเชื่อของพี่ดูดีที่สุดเลยเหมือนกับท่อลำเลียงน้ำ
ผมบอกได้เลยเชื่อพี่ได้เลยเป็นที่กั้นน้ำ
เอาละสิครับไม่เหมือนกันเลยนะฮะ A กำแพงเมือง
ครับ
เฉยๆ B พี่ท็อปบอกว่าท่อลำเลียงน้ำ C ที่กั้นน้ำคิดดีๆครับแล้วกดครับ
เอ้าให้กดทำไมโทรศัพท์อ่ะ
กดเขา
มาดูกันครับว่าทั้งสองทีมคิดว่าซากโบราณแห่งนี้เนี่ยนะครับเดิมใช้เป็นอะไรครับ เอาละมาด้วยครับ โอ้โห ข้อนี้ดูกระจายกระจายนะไม่ได้มีใครเทไปที่ข้อไหนมากกว่ากันนะครับ
ไม่หนีกัน
นานๆทีจะเห็นกราฟคะแนนเฉลี่ยตีคู่มาแบบนี้นะครับคงเพราะเหตุผลของพี่ๆดารานักคิดแต่ละคนฟังดูแล้วน่าเชื่อถือไม่แพ้กันละสิท่าแต่เอ๊ะแล้วคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรช่วงหน้ามาฟังพร้อมๆกันนะครับ